Mazda ได้สร้างความตื่นเต้นครั้งใหม่ ให้กับวงการยานยนต์ ด้วยการกลับมาของรถสปอร์ต ในตำนานรุ่นใหม่ล่าสุด Mazda RX เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก รถที่ไม่ใช่แค่การฟื้นคืนชีพของชื่อเสียงเก่า แต่ยังเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับเอกลักษณ์ความเป็นโรตารี่ที่แฟนๆ รอคอยมายาวนานดีไซน์ภายนอกของ RX เจ็ด รุ่นใหม่นี้ ได้รับการออกแบบให้ สะท้อนทั้งความทันสมัย และความดุดันไฟหน้าทรงเรียวยาว พร้อมระบบเลดเต็มรูปแบบกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ ให้ลู่ลม และเพิ่มสมรรถนะในการตัดอากาศเส้นสายบนตัวถังเน้นความโค้งมนแต่ยังคงความสปอร์ตขณะ พาที่สปอยเลอร์หลังและดิฟฟิวเซอร์ถูกออกแบบ ให้ทำงานได้จริงในการสร้างแรงกดเพื่อยึดเกาะถนน ภายในห้องโดยสารเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา และสปอร์ตวัสดุคุณภาพสูงเช่น หนังแท้ และอลูมิเนียมถูกเลือกใช้เพื่อสร้างบรรยากาศที่ทั้งพรีเมียม และทันสมัยแผงหน้าปัดดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาดใหญ่ รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง Android และ Apple CarPlay หน้าจอกลางแบบสัมผัส ถูกจัดวางให้ใช้งานง่าย พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่สร้างประสบการณ์ขับขี่อย่างเต็มอรรถรสเบาะนั่งออกแบบ ให้กระชับ รองรับสรีระในการขับขี่ความเร็วสูงระบบปรับอากาศอัตโนมัติ สอง โซน ทำให้การเดินทางสะดวกสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร หัวใจสำคัญของ Mazda RX เจ็ด ปี สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ โรตารีเจเนเรชันใหม่ ที่ผสมผสานระบบไฮบริดเข้าด้วยกัน Mazda ได้พัฒนาเครื่องยนต์โรตารี่ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ลดการปล่อยมลพิษแต่ยังคงเอกลักษณ์เสียงเครื่องยนต์ที่แฟนพันธุ์แท้หลงใหลกำลังสูงสุดมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้แรงบิดทันทีเมื่อ ต้องการอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในไม่ถึง สี่ วินาทีระบบเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ แปด สปีดถูกปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็ว และนุ่มนวลขับเคลื่อนล้อหลังตามเอกลักษณ์ ทั้งเดิมเพื่อมอบความสนุกในการควบคุม ด้านระบบกันสะเทือนถูกออกแบบใหม่ โดยใช้วัสดุที่เบาและแข็งแรงเพื่อเพิ่มการยึดเกาะ ถนนการบังคับเลี้ยว แม่นยำ ด้วยระบบพวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองไวเบรกเซรามิกคาร์บอนให้พลังหยุดที่มั่นใจแม้ในการขับด้วยความเร็วสูง เทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้า และด้านข้างรวมถึงกล้องรอบคันที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับ นอกจากนี้มาสด้ายังให้ความสำคัญกับการออกแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยใช้วัสดุรีไซเคิลบางส่วนในห้องโดยสารรวมถึงระบบจัดการพลังงานที่ชาญฉลาด ซึ่งช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานรถรุ่นใหม่นี้ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ทำให้ผู้